สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ Kayna จะมาเล่นเกม Castle Crashers กันนะครับ วันนี้ Kayna จะมาเล่นแบบ co-op กันนะครับ วันนี้ Kayna จะมาเล่นกับคุณเมลี่นะครับ เคชอบเรียกเคชอบเรียกคุณเมย์นะครับ เรียกแบบสั้นๆ แล้ววันนี้เคจะมาเป็นทหารชั้นผู้น้อยแล้วก็จะให้คุณเมย์มาแบกนะครับ มาเคพอแล้วคุณเฮ้ยเคเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเกมนี้แม่งทหารลูกกระจอกได้ทุกทีทุกทีเคก็จะเอาแบบทหารแบบไม่สีนั่นสีนี้มามามาใช้ skill อะอ่ะแล้วเราเริ่มอ๋อเอาเคใช้จอย Xbox นะ คือแบบเคยลองคอมแล้วไม่ work ปวดมือมาก
ดูท่าเต้น
<laughs> คือแบบทหารใช้ผู้น้อยแม่งโคตรเนียนเลยอะเอ๊ะ มีคนตาย อ้าว <laughs> ยังตียังตีกันอยู่ เฮ้ยคุณเมย์อ้าวเดี๋ยวนะเคอ๋ออ๋อกดกด X ในการตี นี่ใช้ skill ได้ อุ้ยทหารชั้นผู้น้อยมี skill อ้าวอ้าวเฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไง <laughs> เฮ้ยมันเครู้สึกว่า Xbox มันดูเหมือนเล่นง่ายมากนะไอ้นี่เราขึ้นไปข้างบนไป โอ้ชายแปลกหน้าเขาขโมยคริสตัลไปแล้ว
เราไปต้องบอก
เราต้องไปขโมยคืนเหรอแล้วเราจะเป็นโจรแล้วใช่ไหมนี่สั่งธนูโอ้ธนูแรงมากเลยนะละหนึ่งนี่เนี่ยอยากร้องไห้อ่ะคือเคตีอ่ะตีตั้งสี่แต่คีตั้งหกเลยนะแต่แบบธนูใช้
อืม
skill ที damage หนึ่งนี่สินะเขาเรียกพลังทหารชั้นผู้น้อย <laughs> ปะจุ๊บนี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ยาก
ถ้าเคเลยบอกไงว่าเกมนั้นเล่นยากเพราะงั้นแหละต้องคุณคุณเมย์มาแบกนี่ทหารชั้นผู้น้อยทันผู้น้อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ไม่ damage หนึ่งเอ้ยสวยคุณเมย์สวยเอ้าโดนเนี่ยโดนขโมยเจ้าหญิงไปด้วยเนี่ยจังหวะนี้เราต้องไป <laughs> นี่เหมือนแบบโดนบุกปราสาทเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีธนูด้วยนี่เนี่ยนี่เนี่ยแม่แต่เคอยากรู้ว่าแล้วเคจะใช้แบบว่า skill ไงวะ skill มันไม่ออกเฮ้ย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 
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าขากัน
นี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทซะงั้นเนี่ยครับผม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 ฝึกมาดีครับจ่าเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนตีละนี่เนี่ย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 มุมอัดมุมอัดมุมอัดมุมมองไม่เห็น <laughs> มองไม่เฮ้ยคี level up แล้วนี่โอ้ผม level up แล้วครับจ่ามันสุดยอดไปเลยอ๋อมันมีตีแบบธรรมดาแล้วก็ตีแบบทุบพื้นด้วยเนี่ยทหาร
ไม่ไม่อัพ
บี หนึ่ง บี สองอุ้ยโดนตีขโมยตังค์อันนี้ยาใช่ไหมไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์ครับนายเสียใจจังเอ้านี่เรามาด่านต่อไปแล้วเหรอเร็วจังลืมดูเลยว่าด่านมันชื่ออะไรเฮ้ยเราสามารถย่อมกำหม่อมได้ด้วยย่อมกำหม่อมนี่เนี่ยย่อมกำหม่อมคือมองไม่ออกเลยว่าว่าแบบตัวละครเคเป็นตัวไหนอะ
นายก็ไม่มี
มัน <laughs> เป็นทหารชั้นผู้น้อย
แต่ถ้าพูดน้อยอ๋อ
<laughs> เฮ้ยกด A combo ได้ด้วยทำไมเราเราแบบจัดการในนี้ไม่ได้อะเขาแบบรังแกทหารชั้นผู้น้อยอยู่ครับนายเนี่ยครับเอาเอาล่วงแล้วเอาล่วงแล้วเอาเอาล่วงแล้วก็โดนดิ <laughs> เอาล่วง <laughs> ไปยิงธนูปุ๊บคุณล่วงเลยสามหนึ่งไม่ถือว่าลุมดูไม่ออกเลยดาบก็แบบดาบก็แบบเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกอย่างอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนเนียนมีคนเนียนยอมกำมอมอ่ะอุ้ย level up เอาแล้วเมื่อกี้ใคร level up อ่ะถ้าไม่ใช่เคอ๋อนี่หมุนเป็นเบเบดได้แล้วเอ้ายอมกำมอมอ่ะอยากให้
เอา
skill มันแรงมากเลย <laughs> อยากลงให้ damage skill ธนู damage หนึ่งมองไม่เห็นนะโอเคมันกิดแล้วครับนายเฮ้ยปั๊มหัวใจ
เอออย่าปั๊มปั๊มเลยลูกปั๊มปั๊มเป่ากันเอ้ย
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น อ้าว อ้าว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 เฮ้ยเอาว่ะประชันประชันดาบกันแล้วนี่โรบดิจิตอลนี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุม
ใครจะดมนะฮะ
โอเคเหลือแต่ตรงคุณเมย์ละนี่เนี่ยอ๋อจริงๆอะคุณเมย์น่าเอามากนะแอปเปิลเออตีตีตีย่าเผื่อมีของกินนาคุณเมย์เอาเลยนี่คุณเมย์เอาเลยอ้าวนี่ไงบอสมาแล้ววิ่งดิครับรออะไรเดี๋ยวรอรถเดี๋ยวรอให้มันรถมันยิงก่อนนะเราค่อยไปตีได้อ้าวอู้อู้อู้หลบไปดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นครับนายผมมองไม่เห็นครับอ้าหลอดหลบโอ้ <laughs> ดีนะโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ดีนะไม่โดนไม่โตแบนก่อนโดนรถเหยียบระวังระเบิดครับนายรถพังแล้วครับนายต่อไปรังแกคนมีทางสู้ต่อนี่มันสงครามหรือหรือหรือโรงละครเนี่ย
น่าจะลงมาปั๊มมาก่อน
เราทำไมเราทำไมเราดูดูดูเดือดเลือดพล่านจังเลยครับนายพลังฐานท่านผู้น้อยอุ้ยนี่เนี่ยตอนนี้เราเราเราเล่นหนังที่สองกันแล้วนี่ถ้าถ้าเอาจริงๆตามทฤษฎีมันควรมันควรได้มันควรได้สองฟุตละแต่ว่าเล่นเพลินไปหน่อยอ่ะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเรา
อืม ใช่ใช่ครับ
<laughs> เราเรามาแบบสองแล้วก็เลยแบบกลายเป็นเออโบนัสไปแล้วกันนะเพราะแบบตอนนี้ยังเก้านาทีอยู่เลยอ่ะอืม
นี่ยังไม่ถึงด่านสอง
มีมีเขาเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกว่านายตึงเกินแต่ถ้าหลังๆก็อาจจะกรีดร้องกันนิดนึงอ่ะเราเมื่อกี้มินิบอสเหรอนึกว่าบอสแล้วเฮ้ยรังแกเอ้ยหลับลักหลับเรียบร้อยตื่นตื่นไม่ตื่น
นี่เป็นด่านแรกอยู่ มันต้องผ่านบอสใหญ่ก่อนดิ ฮะ
<laughs> ตีไม่โดนเลยอะไรกันครับเนี่ยอุ้ยทำไมคุณเมย์เวลไวจังอะแต่ว่าคุณเมย์เลือดน้อยมากเลยนะนี่ไงรังแกคนนี่ไงเอาทำไมมาหาเคสองคนเลยคุณเมย์เอาแอปเปิลเลยนี่ไงนี่แน่อ๋อนี่คือโล่โอเคเพิ่งรู้เนี่ยเนี่ยเออกดอะไรว่า แอล ที แอล ที ชัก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 
ก็อะไรนะ
แอล ที ชักโลของเออของเมย์น่าจะกด คิว อะโลนี่มันมีประโยชน์มากเพราะโลมีไว้กันยังไงล่ะ <laughs> นี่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 เป็นไง <laughs> สุดยอดไปเลยเย่โอ้เราถึงบอสด่านที่หนึ่งแล้วสินะสุดยอดไปเลยครับคุณเมย์อ้าวไม่ใช่เหรอ
บอส เว้ยบอสคน โอ้
<laughs> แล้วแบบ
อ้าวไม่ใช่หรอ
มันไม่ใช่ตัวแรกเหรอเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โดน
เฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อกนี่เป็นไงเฮ้ยนี่ไงอ้าวเอาคุณเมย์ไปไหนเฮ้ย
ตาย
คุณเมย์คุณเมย์
กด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 ให้ตรงกัน
คุณเมย์คุณเมย์คุณเมย์ มึงอู้นายมันโดนทีเดียวหลับไปแล้วอะเอา
เนี่ยนายตายอีกแล้ว
โอ้โอ้นายครับนายผมโดนลุมนายเสร็จโจนะครับ
สู้
วิ่งวิ่งแล้วคุณเมย์ตื่นคุณเมย์ตื่น เฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกเออเฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกอะไรอะเฮ้ยบล็อกบล็อกเอาหลบครับดิจิตอลเลยนายครับเอาเลยครับนายครับหมัดเดียว <laughs> หมัดหลับนะครับ
โอ้ย
ต้องต้องกดคิวอ่ะคุณเมย์รอบรอบนี้เป็นไอ้นี่นะไอ้พื้นอ่ะพื้นพื้นนี่กันไม่ได้นะ
อ่ะ
<laughs> นายผมจมดินไปแล้ว
นายจุ่ม
นายครับหมัดเดียวหลับนะครับนายเฮ้ยเฮ้ยแบบนะครับเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมองไม่เห็นว่ะ
ตายจริง สู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆ
คุณเมย์คุณเมย์คุณเมย์บอกเอ้าทำไมเลือดไม่ลดอ่ะอ๋อลดลดลดเลือดเออเออแล้วคุณเมย์คุณเมย์นี่ท่านี้ระวังแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
เลยเอ้ย
เอาเอานายผมจมดินไปละ
เอ้ยหัวเราะเหรอหัวเราะเหรอเก่งก็ขอฮะฮะฮะเก่งก็ขอ
อุ้ยลืมบล็อก บล็อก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 
เก่งก็ขอเก่งก็ขอฮะเหรอ
บล็อก มันจะตายแล้วครับนาย
คุณพี่เก่งหรอคุณพี่คุณพี่เก่งเหรอ
นายครับนายผมจมดินนายโอ้วิ่งแล้ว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 เฮ้ยมันบักมันบักครับนายมันบักครับนายนายครับมันบักครับ <laughs> เอาได้เวลาแล้วเราจะรวยกันแล้วครับเงินไม่เข้าใครออกใครครับวิ่งแล้วเงินไม่เข้าใครออกใครครับแล้วก็ฟันเฮ้ยนา
โยโยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโยโย ใครใครใครเฮ้ย อืมมานี่เลย
นายครับนายครับผมขอนะครับคนเนี้ย
ไม่
<laughs> นายครับมาจน <laughs>
ตายอ่ะ
หวานเจี๊ยบเขา
อืม
เขาเขารับใช้รับใช้นายมานานครับ <laughs> ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ค่าผมไม่ได้เอาตังค์ <laughs> ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันแล้วก็แชร์ให้ชนะด้วยนะครับไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม